เข้าท่าไหมแล้วเราจะได้ใช้คอนเซ็ปต์ตรงนี้
กูไปเดินคนเดียว
ก้อยก็คือว่า
เอ้าเราพูด
ประเด็นก็คือว่าคนทุกรุ่นเนี่ยเขาก็จะพูดอะไรเยอะแยะมากมายใช่ป่ะเขาก็จะแบบวุ่นวายไม่พูดเยอะแล้วพอสำหรับคนอายุ 70-80 แล้วก็ดูอะไรอย่างนั้น40 ครั้งอะมันปวดกระบาลเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรนิ่งๆใช่ไหมแล้วก็นั่งนิ่งๆของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถือมือไปสองคนที่บ้าน แล้วกล้องก็จะถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวเขาไปตัดเอง แล้วก็ถ้ามีจะไว้ cover อะไรก็ได้
เสร็จแล้วเดินแล้ว
อยากเดิน อยากเดิน มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบน มันไม่อยาก
ไม่โดนใครหรอก
เอาที่ผมเสนอเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็ยกให้ปาวิ่งไปตัดต่อโอเค เข้าใจไหมแต่ถ้าความดีความชอบที่เกิดขึ้นจากคราวนี้ถ้าดียกให้ผม แต่ถ้าไม่ดียกให้ปาวิ่งไป
กล้องนี้กล้องนี้
โอเคไอ้ปุ๋ยมึงยังไม่ต้องไปเกินแทนเขาไงนะ เริ่มต้นก่อน
ทุกท่านนะทุกท่านนะมอง
ทำไมอ่ะ